คือมันก็เรียกว่าวืดไปแล้วไงเสียดายว่าซัมเมอร์เนี่ยเขาน่าจะยอมลงทุนสักนิดหนึ่งตัดปัญหา
กับกองหลังใช่
อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าทีมหลังบ้านคิดว่าตัวเองได้ได้เปรียบเป็นต่อในเรื่องการเจรจาเพราะว่านักบอลก็เหลือสัญญาน้อยจะฟรีไง
ครับ
เออบีบบีบให้ขายด้วยราคาเท่านี้แต่จริงๆถ้าคุยไปเอาไปห้าสิบเลยคุณซื้อแพงๆคุณยังซื้อได้แค่กองหลัง
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคุณต้องไม่ลืมว่าโกนาเต้ยังไม่ต่อสัญญา
ครับ
แล้วเซนเตอร์คุณมีแค่โกนาเต้ฟานไดอ่ะโกเมส
อืม ครับ
คอนซาคุณก็ขายคุณขายเด็กสร้างตัวเองไปเลเวอร์
อืม
แล้วคุณไปซื้อเด็กสร้างทีมอื่นมาเข้าทีมสิบแปดปี
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มันตลกนะแต่ว่าคอนซาเนี่ยเขารู้จักทีมอยู่แล้วเขาก็เล่นกับสล็อตอยู่แล้วแต่คุณไปเอาคนมาใหม่ซึ่งสิบแปดตักต่างลีกด้วยซ้ำ
แล้ว ครับ
คุณจะมั่นใจได้ไงว่าจะดีอันนี้พูดโดยหลักการนะอ่าโอเคคุณขายคอนซาไปคุณได้เด็กอ่ะเด็กมันแทบไม่ได้ใช้คุณไม่มีเซนเตอร์หรือคุณมีสองคนเนี่ยแล้วโกเมสก็สามวันดีสี่วันไข้กับสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นถ้ามาร์เกฮีคุณยอมทุ่มเพราะคุณจ่ายเขาตั้งแต่มิถุนาเนี่ยตลาดเปิดเดี๋ยวเขาก็ไปหาเซนเตอร์มาเขาก็ไม่ใช่ไหมก็ในเมื่อเขาได้เงินแล้วอะ
ครับ อืม ใช่
สุดท้ายสุดท้ายเขาก็มาได้อยู่ดี <laughs> ยี่สิบล้านเห็นไหม
ครับ เออ
ได้ได้ในจังหวะที่มันไม่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลก็ก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ถึงตอนนี้โดนแมนซิตี้แย่งไปแต่แต่ที่ดูข่าวก็คือลิเวอร์พูลไม่ได้ต้องการจะซื้ออยู่แล้วคือลิเวอร์พูลตอนนี้ซัมเมอร์อย่างเดียว
อ่า คือในรอบนี้เขาไม่เอาอืม
ใช้ ไม่อ่าใช้ชุดที่มีอยู่แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่าอ่าล่าสุดโกเต้คุณพ่อเสียจังหวะพอดีเลยโกเมสฟิตพร้อมโกเมสกับฟานไดมันเล่นชุดแชมป์ของเจเกนคอปเขาเข้าขาอยู่แล้ว
ครับ
คู่นี้ถ้าถ้า peak peak สมบูรณ์สมบูรณ์นะโกเมสจะช่วยฟานไดได้เยอะทั้งการ
ครับ
marking การออกบอลต่างๆบอลแนวลึกเขาเขาดีโจโกเมสอ่ะโอเคแก้ปัญหาได้แต่เราก็คาดคาดเดาไม่ได้อีกว่าไอ้โกเมสมันจะเจ็บเมื่อไหร่เพราะช่วงที่ผ่านมาหลังจากได้แชมป์สมัยที่สิบเก้าเขาแทบไม่ได้เล่นแบบเต็มเต็มเกมเลยและแทบจะไม่ได้เล่นแบบสิบเกมรวดหรืออะไรเลยเดี๋ยวต้องมีอะไรสักอย่างอันนี้ไม่ได้แช่งนะเพราะสถิติมันมาแบบนั้น
ครับ
มัน record ด้วยด้วยด้วยสภาพเขาค่อนข้างเปราะต้องยอมรับด้วยว่าโกเมสตั้งแต่ลิเวอร์พูลซื้อมาจากชาวตันน่ะตั้งแต่อายุสิบแปดซื้อมาก็เจ็บเลย
ครับ
เจ็บยาวด้วยก็เอาการันตีไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เท่ากับคุณก็จะเหลือโกนาเต้กับฟานไดและโกเมสอ่ะสามคนอยู่ไปยาวๆจนจบ
อ่ะหมุนหมุนกันไปก่อน
<laughs> หมุนกันไปก่อนเอาลุ้นกันไปก่อน
ลุ้นกันไปก่อน ใช่
เออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นถูกตรงนี้เนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าไอ้เป้าหมาย top four ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดแล้วงั้นสล็อตก็ต้องทำให้ได้จากสภาพทีมที่ที่คุณมีอยู่ตอนนี้
อ่า